พามาชมวิวบรรยากาศเย็นๆ นะคะ อยู่กลางทุ่งนาจ้า มีปลาไหมเนาะ อยู่กลางทุ่งนาจ้าทุกคน สวยไหมคะ วันนี้ใส่เสื้อบุรีรัมย์นะคะ เจ้านายซื้อแจกทุกคนเลยค่ะ เป็นไงบ้าง <laughs> สวย ท่วมหัวน้องแอนนะเนี่ย ถ้าลงไปข้างล่างเนาะ สวยมากเลยค่ะ บ่แม่นรอยตาเกี่ยวหญ้าแน่ๆ เลย นึกว่ารอยหาปลา ถ้าเป็นแถววัดน้องแอนนะ ปลาเต็มแล้วค่ะ โอ้ย มีปูด้วย มีปูด้วย ปู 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 ปูทุกคน เยอะแยะเลย เออ มาแล้วก็หาปูนาดีไหม <laughs> ดีไหมคะ หาปูนา เออ มีปูเยอะแยะเลยค่ะทุกคน เนาะ สวยไหมคะ บรรยากาศกลางทุ่งนาค่ะ